ผักบุ้ง พืชอาหารสำหรับอนุบาลลูกหอยเชอรี่สีทอง วิธีการเก็บควรเก็บจั่งใด วิธีเอาให้ลูกหอยควรให้จั่งใด น้ำในบ่ออนุบาลจั่งสิบ่เสียง่าย ไปเบิ่งคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้านทางช่อง KTB เกษตรไทบ้านครับ พร้อมกับเรื่องราวการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนำมาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับ พี่น้องท่านใดสนใจอยากสิเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง อยากรู้ว่าการเลี้ยงเลี้ยงจั่งใด เลี้ยงแบบใด เอาอิหยังให้หอยกิน บ่ยากครับ ให้พี่น้องกดติดตามช่อง KTB เกษตรไทบ้านไว้ครับ สิมีคลิปรายละเอียดการเลี้ยงหอย จากเริ่มต้นจนจบครบวงจรการเลี้ยง โดยมีลุงอุ้ยเป็นผู้พาเฮ็ดพาทำพากำพาบาย จนกว่าหอยพี่น้องสิใหญ่โตครับ คลิปนี้ลุงอุ้ยขอเน้นการอนุบาลลูกหอยครับ โดยเฉพาะน้ำ ถ้าเราเลี้ยงแบบน้ำนิ่ง ควรจะดูแลน้ำให้ใสไว้ ใสเท่าใดแฮ่งดีครับ แต่ก็บ่ได้หมายความว่าต้องคอยเปลี่ยนคอยถ่ายน้ำดู๋ดู๋เพื่อให้น้ำใสแจ๋วตลอด บ่แม่นจั่งซั้นครับ ลุงอุ้ยกำลังจะบอกว่า อาหารที่เราเอาให้ลูกหอยกิน นี่แหละครับ เป็นตัวการสำคัญที่ส่งผลให้น้ำเสียง่าย เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องใส่ใจต้องระวัง ต้องเลือกหาอาหารที่จะให้ลูกหอยอนุบาล เลือกให้ดีๆครับ ส่วนลุงอุ้ยเลือกผักบุ้งครับ เป็นอาหารหลักในการอนุบาลลูกหอย ตั้งแต่เริ่มอนุบาลจนฮอดห้าหกสัปดาห์พู้นล่ะครับ จั่งค่อยเสริมอาหารอย่างอื่น อย่างละเล็กอย่างละน้อย ที่ให้บ่ขาดก็คือผักบุ้งนี่แหละครับ หกสัปดาห์ น้ำในบ่ออนุบาลยังบ่มีปัญหาดอกครับ ลูกหอยก็เริ่มใหญ่โตขนาด สามถึงสี่ มิล ส่ำในบักหุ่งนี่แหละครับ หลังจากหกสัปดาห์ไปครับ ลูกหอยสิเริ่มกินเก่ง น้ำก็สิเริ่มเปลี่ยนสี ช่วงนี้เอาอิหยังให้ก็บ่เหลือครับ ผักบุ้งที่ลุงอุ้ยเอาให้เป็นผักบุ้งใบใหญ่ครับ ส่วนวิธีการเก็บ ลุงอุ้ยจับยอดยกขึ้นเพื่อให้เห็นลำต้น พอเห็นแล้วก็ย้ายไปจับลำมัน แล้วก็ใส่เกี่ยวกอส่วนล่าง ใกล้ๆผิวน้ำ หรือว่าเหนือใบแก่ใบเหลืองขึ้นมาใบหนึ่งครับ จับให้แน่นพร้อมกับใช้เกี่ยวกอตัดให้ขาด คือจั่งเกี่ยวต้นข้าวนี่ล่ะครับ เก็บแบบนี้ทีละยอดทีละลำครับ แล้วก็วางกองไว้ พอกำหลวมๆจั่งค่อยเอาไปใส่ถุง ค่อยๆรวบค่อยๆวาง บ่กดบ่ยัด บ่อัด บ่เฮ็ดแน่น วางพอโยโย่ เพื่อบ่ให้ใบหัก บ่ให้ใบช้ำใบย่อ อาจสิช้าพิถีพิถันจักหน่อย แต่ว่าปริมาณก็บ่หลายดอกครับ เทื่อละถุงหิ้วรุ่นคาศอกนี่ล่ะครับ พี่น้องสิเกี่ยวเอาเลยก็ได้ครับ จั่งค่อยเลือกเอาก้านติดใบติดยอดทีหลัง ส่วนใบที่ถูกเกี่ยว มันสิขาด อันนั้นก็บ่เอาครับ ยกเว้นว่าสิเอามาเลี้ยงหอยใหญ่หอยโต อันนั้นได้ครับ พี่น้องอาจจะมีคำถามว่า เก็บแต่ใบบ่ได้ติ ได้คือกันครับ แต่สิได้เก็บโดน นานได้นานพอครับ ได้ผักบุ้งมาแล้ว เทลงกะละมังครับ เปิดน้ำใส่ให้พอท่วมผักบุ้ง หรือฉีดล้างเลยก็ได้ครับ จั่งค่อยจับจุ่มน้ำยั่วๆจักสองสามเทื่อครับ เพื่อล้างฝุ่นล้างดินออก จั่งค่อยเอาไปให้ลูกหอยครับ วิธีเอาให้ครับ จับผักบุ้งใหญ่ห่างๆให้ทั่วบ่ออนุบาลครับ อย่าให้ทับกันนะครับ จับให้แช่ผิวน้ำทุกยอดครับ เทิงลำเทิงใบ ผักบุ้งก็สิได้บ่เหี่ยว ลูกหอยก็สิได้กินถึงครับ ให้เฮ็ดจั่งซี้ทุกครั้งนะครับ ที่เอาผักบุ้งมาให้ลูกหอยอนุบาล น้ำในบ่ออนุบาลสิบ่เปลี่ยนสีง่ายครับ อาจสิยุ่งยาก แต่ตอนเก็บผักบุ้งนี่ล่ะครับ พี่น้องที่กำลังอนุบาลอยู่ก็ลองเฮ็ดคือลุงอุ้ยลองเบิ่งจักบ่อก็ได้ครับ ห่าเทื่อได้ผลดี ถ้าได้ผลบ่แตกต่าง จั่งค่อยเฮ็ดคือเก่า วิธีเก่าของพี่น้อง ต่างพื้นที่ต่างหม้อง อาจสิได้ผลบ่คือกันก็ได้ครับ ก็หวังว่าสิพอเป็นอีกแนวทางหนึ่งครับ ให้พี่น้องได้เลือกใช้เลือกทดลองเบิ่ง เพื่อให้น้ำในบ่ออนุบาลบ่เปลี่ยนสีเร็ว บ่เสียเร็วครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อพี่น้อง ให้กดติดตามช่องให้นำแหน่ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้หมู่พวกได้เบิ่งนำก็ได้เด้อครับ คลิปนี้ขอพอส่ำนี้ครับ ลุงอุ้ยกับช่องเกษตรไทบ้านขอลาไปก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลุงอุ้ยขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ